คุณธนา
สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเก้าเนาะ เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับ ที่กำลังจะเริ่มใช้คู่หูนะครับ วันนี้ผมมากับท่าน ท่านธนาดีการนะครับสวัสดีครับพี่เล็กด้วยนะ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศไว้แต่ป๋าคุยไปเรื่อยเลยก็ได้ครับ
อ่า ครับวันนี้เราเข้ามาสวนของตรงนี้คุณอะไรครับขออนุญาตนิดนึง
คุณหน่อยคุณหน่อยครับ
คุณหน่อยฮะอยู่ที่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
แล้วมันจะเมมยังไงอ่ะ
อ่าสวนนี้จะเป็นอะไรนะสวนผสมมังคุดเยอะ
มังคุดก็มีนะมังคุดก็มีครับผม
มังคุดก็เยอะทุเรียนก็เยอะทุเรียนเก่าก็มีต้นใหญ่ๆอ่าแล้วก็ต้นเล็กนะครับ
ทุเรียนก็ ทุเรียนก็ยี่สิบสามสิบปีได้
อ่า อ่าวันนี้ท่านได้เปิดใจจะลองใช้ไคโตซานเบอร์แพนของเรานะฮะเพราะว่า อ่าเขาบอกว่ามังมังคุดเขาตอนนี้ลูกมันไม่สวย
ครับ
ผิวมันไม่มันนะ
ครับ
ทุเรียนก็ ก็ลูกยังไม่ขยายเลยก็เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาแนะนำ
ครับ
ท่านก็อยากใช้เพราะว่ามันดีตรงที่ของเราไม่มีเคมีแค่นั้นเองแล้วก็ปลอดภัย
ครับ ครับ
ฮะ อ่าเราก็เดินดูลักษณะของต้นไม้เรียบร้อยแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราเดินชมสวนไปเรื่อยๆเนาะนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตท่านเจ้าของสวนแล้วนะครับเราขออนุญาตถ่ายทำเผื่อว่า
อ่า ครับ
พอเราวันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ แต่จะเริ่มใช้
อืม อ่าแล้วเราจะตามผล
แล้วเราจะมาเก็บเราจะมาติดตามผล เราเราให้ทางเอ่อนัก
อ่า หนึ่งเดือนผ่านไป
ทางผู้เชี่ยวชาญของบริษัทมาติดตามผลด้วย มาให้เป็นที่ปรึกษาที่สวนนี้ด้วย เราทำเป็นระบบเลย
ครับ
ไม่ใช่ระบบเฉพาะใช้ใช้ใช้คู่หูเรานะ
ดีครับ
ระบบการติดตามระบบให้คำปรึกษาครับดูแลด้วย
ติดตามการดูแลด้วยครับครับผม
อย่างต้นเนี้ยทุเรียนต้นเนี้ยชะนีต้นเนี้ยหมอนทองต้นเนี้ยก็อายุมันก็สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แต่ถามว่า ในสายตาลูกก็เยอะพอสมควรแต่ ไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์สารอาหารไม่พอ ลักษณะของลูกเนี่ยอ่าตอนเนี้ยลูกเยอะแล้วล่ะในสายตาพอใช้ได้แต่ต้องทำให้ลูกมันใหญ่ขั้วใหญ่หนามเขียวน้ำหนักดีนะฮะ เพราะทุเรียนอายุมากๆเนี่ยถ้า
ป๋าครับต้นนี้มันมันมีปัญหาอะไรมั้งเท่าที่เราดู
อ่าไม่มีฮะมีปัญหาก็คือราก ดูดอาหารไม่ได้เต็มที่
ยังไม่ได้เต็มที่เนาะ
ฮะต้องไปเปิดหมวกรากให้รากขยายกินเกิดให้รากเกิดใหม่กินอาหารได้เยอะ
ต้องต้องใช้ ต้องใช้คู่หูเรา
ครับผมพอกินอาหารได้เยอะปั๊บจะส่งไปทางลูกทางใบทันที
ดูแล อืม
คู่หูของเราเนี่ย อ่าสามารถเรียกรากได้นะครับขยายลูกได้ขั้วใหญ่ อ่าทำให้หนามเขียวได้ท็อปลูกท็อปลูกอะไรนี่ป้องกันได้หมดเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรให้มันยุ่งยากและคู่เดียวจบ ครับผม นะ
นี่ป๋าครับ
ของเราเนี่ยเท่าข้อดีของเราคือมันเป็นชีวภาพ
อ่าพี่แหลมได้บอกอ่าคนฉีดยังว่าให้ฉีดไปที่ลูก
บอกแล้วบอกแล้ว
สะสมสะสม
เขายิงเบอร์ไปแล้วเขายิงเบอร์เขาเขียนไปแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวคุยกัน
สะสมด้วยสะสมด้วย
เพราะสวนอย่างนี้เรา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 ดูแลง่ายเพราะมันอยู่ใกล้บ้านเรา
ทำให้ลูกโตเร็วแก่ไว
มาแป๊บนึงก็ หมากเนี่ยนะตอนเนี้ยหมากติดแพง
ที่จริงอ่ะ ต้นทุนของคุณดีนะเนี่ยเพราะต้นใหญ่
แต่เขาฉีดทุเรียนติดกับฉีด
มันพร้อมที่จะเอาไว้เยอะเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นกับทุเรียนเล็กเนาะเป็นทุเรียนใหญ่ที่พร้อมจะให้ลูกเลย
เขาเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ
เก็บแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อ๋อ
ปีนี้เดี๋ยวเราใช้บัวแพนในตอนเก็บเกี่ยวในสายตาเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะไม่รุดร่วงเท่าไรละถ้าไม่มีลมพายุซะก่อนนะ เพราะลมพายุเนี่ยเราห้ามไม่ได้มันเป็นภัยธรรมชาติ
นะครับบรรยากาศ ของสวนนะครับจะมีทั้งต้นมังคุดเนาะ ต้นทุเรียนอายุตั้งแต่สี่ปีห้าปีจนถึงสามสิบปีประมาณนั้นแล้วก็ ต้นหมากนะครับ
ราคาเท่าไหร่ตัดได้เท่าไหร่เอากันอย่างนั้นเลย ตัดเสร็จปั๊บโอนเงินก่อนก่อนที่รถจะออกจากสวน เอาอย่างนั้น
นะครับเดี๋ยวเราจะติดตามบรรยากาศต่อไปนะครับหลังจากนี้หลังจากที่เราจะได้ใช้ คู่หูมหัศจรรย์นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ เจ้าของสวนตัดสินใจใช้แล้วเราก็จะมาติดตามดูว่า หลังจากใช้แล้วเนี่ยนะครับการตอบรับของต้นไม้ จะส่งผลนะครับทำให้ต้นไม้หาเจริญเติบโตนะครับได้ผลผลิตอย่างไรเราจะติดตามกันเป็นช็อตๆไปนะครับ ครั้งหน้าพบกันครับ ครับ ทำอะไรครับป๋า
อ่าเดี๋ยวเราจะผสมให้ ลูกค้าดูขั้นตอนของการฉีดพ่นคู่หูเวอร์แพนมหัศจรรย์ต้นไม้ยืนยันได้
อือฮึ ถังนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ถังนี้หนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรนะโอเค
อ่าวันนี้เราจะให้ผสม ฉีดลงดินก่อนเพื่อ ทำให้พืชเนี่ยได้กินอาหารไปล้าง พวกระบบเชื้อราไปเปิดหมวกรากใหม่ทำให้ พืชเนี่ยกินอาหารได้เยอะแล้วมันจะได้แข็งแรง
ดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกและก็เกษตรกรดูไว้นะครับวิธีการใช้คู่หูเวอร์แพนนะครับตอนนี้เราใช้กี่ชุดครับ
วันนี้พันลิตรเราให้ใช้สองซองสองขวดสองชุด
ครับผม
เพราะว่าการลงดินเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยได้กินอาหารเร็วขึ้น
อ๋อนี่เราเน้นลงดินก่อนนะ
เน้นลงดินก่อน
โอเค
เพราะการลงดินเนี่ยไปปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เป็นกลาง พอเป็นกรดเป็นกลางเรียบร้อยก็เป็นอาหารของต้นไม้ไปเปิดหมวกรากใหม่ทำให้รากเนี่ยเกิดใหม่แล้วกินอาหารได้เยอะ
ครับ
พอกินอาหารได้เยอะก็ส่งไปเลี้ยงใบเลี้ยงลูกได้เร็วขึ้นอ่า
อันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราใช้กับสวนนี้
อ่าอันนี้ครั้งแรกเลย
ต้องต้องอัดเลย
จริงๆเลยคือครั้งแรกเลยเนี่ยที่วันเนี้ยเขากำลังฉีดอยู่เขาใช้ของเดิมแต่ตอนนี้เราจะให้ใช้
อ่า
เวอร์แพนไคโตซานของเราแล้ว
ครับ
ผสมใส่ควบคู่ไป ของเราเนี่ย กระจายเร็วนะแล้วน้ำเนี่ยดำปึ๊ดเลยผมให้ดูนะฮะความเข้มข้น อ่าน้ำอยู่ตรงไหนทำมาใส่เยอะ อ่าเอาเอาสายมาเลยใส่เลยอ่า ความเข้มข้นอ๋อ อ๋อต้องต้องใส่แกลลอนหน่อย แล้วเวลาหนูใส่เต็มๆเอาทำไงมาทุบเอาไง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผสมให้
เดี๋ยวผสมให้ดูก่อน
อ่าโอเค อ่ะโอเคพอละเอามาเลยมาผสมให้นั่งให้ดูเลยว่ะ
สว่างสวยเลยนะ
ดูนะฮะดูความเข้มข้นของเวอร์แพนไคโตซาน
ดูนะครับ นี่หนึ่งซองนะเทลงไปเลยนะ
หนึ่งซอง
โอ้อันนี้เราผสมให้ข้างนอกก่อน
อ่าผสมข้างนอกก่อนให้มัน
ดูครับดูน้ำนะหนึ่งซองนะครับน้ำดำปึ๊ดเลยนะ
อ่าหนึ่งซอง น้ำดำปึ๊ดเลย
ความเข้มข้นสูงมาก
ของเราเนี่ยไม่มีเคมีไม่ต้องกลัว
เอาไม่รู้ได้ไงไม่มีเคมีปัดพิสูจน์ได้ไงลองพิสูจน์ให้ดูดิ
กินได้
อ่านะ
เอออาจารย์เอาเถอะ
ของเราเนี่ยปลอดภัยคนฉีดก็ไม่อันตรายไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องใส่อะไรแต่ถ้าใส่ยาฆ่าแมลงจะมีเคมี
อืม อืม ไอ้ไอ้ที่ใส่ตอนนี้คือเพิ่งไปฉีดยา
โอเค
ใช่ไหม
สองซอง
ฉีดเคมีเนาะก็เลยต้องใส่แต่ของเราไม่ต้องใส่ก็ได้
ซองเปล่าเก็บไว้นะจ๊ะเดี๋ยวส่งชิงโชคมีมอเตอร์ไซค์
เก็บใส่ถุงไว้นะ มันมีอ่ะอืม
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวบริษัทเขาจะมีการชิงโชคนะเก็บไว้
เดี๋ยวลุงมาเก็บ
ป๋าเขย่าเขย่าให้ดูเลยแตะแตะให้ดูนิดนึง อืม หาไม้อะไรมา
โอเค ดูนะฮะของเรา เข้มข้นมาก นะครับ อ่า ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นใส่เฉพาะยาฆ่าแมลงฆ่าเพี้ยไฟแลแดงเท่านั้น อ่ายาจับใบแคลเซียมโบรอนแมงกานีสสังกะสีเหล็กทองแดงสิบสามชนิดอยู่ในคู่นี้เรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค อ้าว
ผสมน้ำแล้วเอามาเทครับเสียดายนะยังใช้ได้เยอะเลยนั่น
ทีนี้ตัวไคโตซาน
เราใส่เทลงไปเลย
ไคโตซานครับนี่
ขนาดผสมน้ำนั่นน่ะยังดำปื๊ดเลยน้ำเนี่ยเอาอีกรอบหนึ่งยังยังจะดำอีกนั่นน่ะ
อ่าขนาด เอาใส่ลองไปล้างอีกรอบนึงทำผือเลยอ่ะ
ล้างอีกรอบหนึ่งเอา ไม่ไม่เอามาใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก
เอามาใส่น้ำอีกล้างอีกรอบนึง
โอ้โหมันยังได้อีกนั่นน่ะมันยังดำปื๊ดอยู่เลย
อีกอีกเยอะเลย
มีการ
โอเค
ผสมไคโตซานเพื่อที่จะฉีดลง
อืม
พื้นดินนะคะ
อ่าโอเค
โดยท่านขาวธนาค่ะ
อ่าเอามาเอามาเทเลย อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมาใส่ตรงนี้ ไม่ไม่มีสายปั๊มมาถึงนี่นะไม่มี ฮะฮะยังเนี่ยครั้งที่ล้างครั้งที่สองนะครับดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมคนให้ดู แล้วปลอดภัย
อืมเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิป่ะ
อ่า ปลอดภัย
เออ ไอ้ไอ้ที่กองกองอยู่ไอ้ที่กอง
เราไม่มีเคมีสบายใจได้
ไอ้ที่กองกองอยู่เนี่ยกล้ากล้าทำอย่างนี้ไหม
ที่กองกองอากาศ ของเราไม่มีเคมีเราให้ดูว่าไม่มีเคมีครับ นี่ล้างครั้งที่สองน้ำยังดำปื้อขนาดนี้
ไหนมาดูดิดำจริงหรือเปล่า
นี่ นี่ครับ อ่านี่อ่าเห็นไหม
กล้องมันอยู่ข้างล่างอ่ะพี่
กล้องมันดูข้างล่าง
อ้าวมันกล่องมันกลับไปหาย
ไม่เป็นไรผมถ่ายเดี๋ยวเอากับผมก็ได้
ก็ไม่ดูกล้องโอเค
เดี๋ยววิดีโอผมก็ได้เดี๋ยววิดีโอผมก็ได้
นี่ล้างครั้งที่สองยังดำขนาดนี้ เพราะรอบๆเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างทีนี้เราก็เทไข่ตัวซาลงไป
โอ้โห เทกันแบบไม่ต้องกลัวเลยนะ ไหนลองเอาแตะใส่ปากนี่มันเป็นรสชาติยังไง
โอ อ่าแต่ใส่ปากก็
อันนี้ก็ยังได้นะไม่มีเคมีนะ
มันก็เปรี้ยวๆ
บวนทิ้งซะ
ลองดูดิลองชิมดูดิ
<laughs> เปรี้ยวๆ
อ่าโอเคเรารับประกันว่าของเราไม่มีเคมีแค่นั้นเอง
เก็บเก็บขวดไว้เก็บไว้เก็บซองไว้ซองเนี่ยเก็บใส่ถุงไว้
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ฉีดพ่นได้เลย
โอเคน้ำใส่ฉีดพ่นได้เลยนะครับ
อ่าจบ
จบ
วันนี้ลงดินอย่างเดียวต่อไปนี้ลงดินให้หมดเลย ทุกต้นเลยมังคุดทุเรียนหมากมือฉีดลงดินลงจุ่มๆเลย ถ้าลงดินน่ะน่าจะจะต้องใช้ถึงสองถัง ถังเดียวอาจจะไม่พอพอลงดินลงไม่ทั่ว
ถังที่สองก็ทำแบบนี้แหละ
วันนี้ถ้าว่าฝนตกยังไม่ต้องให้น้ำเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถ้าฝนไม่ตก
โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจในการผสมเวอร์แพนนะครับ